จริง ๆ มันก็อยู่ที่เราเลือก
ทำมันด้วยความตั้งใจ
อยู่กับมัน ทำมัน หาความแตกต่าง สร้างมันด้วยมือเรา
ที่นี่สอนให้เราคิด
เลือกที่จะเรียนรู้
ขีดจำกัดทางความคิดที่นี่ไม่ไม่จำกัดว่าคุณจะทำอะไรคุณจะคิดอะไร
ผมแสดงความคิดผ่านทางภาพถ่ายของผม
เพราะที่นี่ทำให้เรากล้าเป็นตัวของตัวเอง
ที่นี่ทำให้เรามีอิสระในความคิด
ที่นี่สอนให้ ทำสอนให้ลงมือทำ เราต้องลงมือทำ